อ่ะ หลังจากที่เราเอาการ์ดจอใส่คอมแล้วนะครับ เราก็ได้ทดสอบ ทรี ดี Mark เนาะ ก็สรุปว่ามันใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบดูว่า temp สูงสุดมันจะกี่องศานะครับ แล้วเราก็จะมาลองดูกันว่าถ้าเรา เปลี่ยนซิลิโคนแล้วตัวการ์ดจอจะเย็นขึ้นไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
โอเคครับ ก็
โอเคครับ ก็หลังจากที่เรา
หลังจากที่เรา
เอาการ์ดจอใส่คอมแล้วก็ test ทรี ดี Mark นะครับ ก็สรุปว่า test ผ่านหมดนะครับ
ทุกอย่างปกติ
อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง temp นะครับว่า อุณหภูมิสูงสุดเท่าไหร่นะครับ
ประมาณนี้เนาะ
ก็จากที่ผมลากดูมานะ มันอยู่ประมาณแถวแถวเจ็ดสิบแปดนะครับ
เรา เปลี่ยนตัวซิลิโคนแล้วนะครับ ก็คือ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็แช่
เย็น
แปดสิบ ยาวนะครับ
ปกติมันแตะประมาณเจ็ดสิบ
อ่ะ ก็ถือว่ามันร้อนพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราดูใน section ที่สองว่าถ้าเราเปลี่ยน
ถึงแปดสิบ
ซิลิโคนการ์ดจอแล้วแล้วตัว
ถือว่ามันเย็น
temp มันจะลงไหมนะครับ มา เดี๋ยวเราดูกันใน section ที่สองนะครับไปดูกันเลยครับผมไป
ถือว่าเราเปลี่ยนซิลิโคนการ์ดจอ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนเปลี่ยนซิลิโคนการ์ดจอกัน นะครับ เนื่องจากตัวนี้มันเป็นการ์ดจอ มือสองเนาะ แล้วก็คือแล้วมันนานแล้วอะแล้วพอผม ได้ไปทดสอบแล้วเผอิญว่า ตัว temp มันประมาณ แปดสิบ องศา มันถือว่ามันร้อนนะครับ เดี๋ยวผมเลยมา เปลี่ยนซิลิโคนกันว่ามันจะเย็นขึ้นไหม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ นะครับ ก่อนจะถอดการ์ดจอ หรือว่าเปลี่ยนครับ ให้ดูคลิปสอนแกะ ก่อนนะครับ เผื่อเราไปแกะพลาด แล้วก็อย่าลืมนับจำนวนน็อตด้วยครับว่าแบบตอนเราแกะมันกี่ชิ้น แล้วตอนใส่กลับมันก็ กี่ชิ้นนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ตรงนี้จะมีตรง backplate นะครับสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ข้างบนอีกหกชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับ อ่า โอเคครับ นี่พอเราแกะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ thermal pad มันยังใช้งานได้อยู่นะ มันยัง นิ่มอยู่นะ แต่ว่าฝุ่นเขอะเลยนะนี่ดูฝุ่นสิ โอเค เรามา ทำความสะอาดกันเล็กน้อยครับ ก่อนแกะนะครับ อย่าลืมสังเกตนะครับ จะมีสายแพรของตัวพัดลมอยู่นะครับ จำนวน สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดเพจอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อย่าลืมเอาออกกันด้วยนะ ออกมาแล้วนะครับมีเพจ เนี่ยเห็นไหมฝุ่น คือการ์ดจอมือสองเนี่ยเราควร อ่าเราควรทำความสะอาดกันด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้งานมาแบบไหน ทำอะไรมาแล้วบ้างนะ เพราะว่าฝุ่นมันก็เยอะนะครับ เราก็แนะนำนะครับ ใช้พวก contact cleaner เนาะฉีดๆนะครับฉีดๆ ฉีดๆทำความสะอาดมัน เพราะว่า บางทีเขาแบบเล่นเกมอย่าง อย่างเดียวแล้วเขาก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร ดูแลนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาพวก contact cleaner เดี๋ยวนะ ผมหา cotton bud หรือว่าหาผ้าพวก ไมโครไฟเบอร์มาใช้ก็ได้นะครับ โอเค เรามานี่ เราก็เช็ดเช็ดมันเลยนะครับ เช็ดทำความสะอาด ตรงไหนมีฝุ่นนะครับ เช็ดเลยนะ เช็ดไปเลยนะครับ เช็ดเช็ด นี่เห็นไหม เช็ดไปเลย เห็นไหมใหม่แล้วนะครับ เนี่ยฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ เช็ด ตรงไหนมีฝุ่นก็เช็ดนะครับ และที่สำคัญนะผมต้องย้ำนะครับว่าให้ดูคลิปที่เขาสอนแกะก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อเราแกะพลาดแล้วเราไปแงะมันหักได้นะครับ เช่นไอ้ตรงเนี้ย มันมีน็อตอีก ตรงหนึ่งเนี่ยผมก็เกือบพลาดนะเนี่ยนะครับ พลาดมาซวยนะครับ เช็ดเช็ดเช็ด ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็ใช้ทิชชู่เก็บงานอีกทีหนึ่ง ตรงไหนที่คิดว่ามันมีฝุ่นแล้วก็ พรมๆมันไปเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ฝุ่นเนี่ยที่ผมเช็คเช็ดมาเมื่อกี้เนี่ย เออ เช็ดได้ก็เช็ดนะครับ มันจะได้มี airflow ที่ดีขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็จะใช้ซิลิโคนของ Thermal Grizzly นะครับ เราใช้แบบของดีเลยนะอ่ะ แต่เรายังไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไอ้ตัวก้านพลาสติกที่เขาแถมมา งัด pin ออกนะ เนี่ยมันจะมี pin อยู่นะครับสองตัวนะ งัดดีๆนะครับ งัดได้ไหมเนาะ โอเค ในเมื่อเรางัดเสร็จแล้วนะ โอเค ทีนี้ก็ เคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์พื้นที่ มาดูตรงหัวน็อตนะครับ เป็นห้าแฉกแบบไหน เราก็มาดูกัน เพราะว่าในแต่ละน็อต ความกว้างมันจะต่างกันนะครับ ก็ให้เอามาเทียบ ไม่ใช่ ตัวนี้ ไม่ใช่ ตัวนี้ อ่ะ เจอแล้ว ตัวนี้มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ โอเค ใจเย็นๆนะ สี่ตัว โอเค มีสี่ตัวนะครับ เปื้อนนิ้วเดี๋ยวเราค่อยเช็ดออกได้นะ น็อตนี้สี่ตัวโอเค แยกไว้นะครับ สี่ตัว แล้วก็ขยับ เล็กน้อย ให้มันออกมา โอเค เนี่ยมาได้นะครับดูแล้วนี่ เห็นไหมซิลิโคน แข็งแล้วนะครับแสดงว่าอะไรครับมันหมดอายุแล้วนะครับโอเค งั้นมาเปลี่ยนกัน เดี๋ยวนะ โอเค เหมือนเดิมครับเอา contact cleaner มานะครับ ทำความสะอาดหรือไม่ก็หาผ้ามานะครับ เหมือนเดิม เห็นไหมครับฝุ่นโอ้ย บอกคำเดียวนะครับคลักนะครับ ต้องใช้คำนี้เลย <laughs> ดูสิ นะครับ คุณต้องทำใจอ่ะมันการ์ดจอมือสองอ่ะ นะครับ คลักคลัก เดี๋ยวเดี๋ยว แบบ สภาพนะครับ แต่ตัว thermal pad อ่ะมันยังใช้งานได้อยู่นะ มันยังนิ่มอยู่นะครับ แต่ไอ้พวกซิลิโคนเนี่ยมัน แบบว่ามันนานแล้วอ่ะ เช็ดออกให้หมดนะครับอย่าให้เหลือ อย่างคักเลย เนี่ยคุณเห็นตรงเพจปะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยคีบออก นะครับ เดี๋ยวเราค่อยคีบออกเนาะ มันอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำเอง คนเดียวมันเลย ยากหน่อย อันนี้น่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะเลี้ยงแมวนะเนี่ย โอเค แล้วก็เก็บพวกรอยทิชชู่นะครับ อย่าให้มันหลงเหลือนะครับ ดูด้วยนะ อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม สะอาดแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ขั้นตอนถัดมานะครับ เอาซิลิโคนอย่างดีขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็เปิดหัวนะครับ เปิดหัว บีบนะครับ ให้บีบประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับ เดี๋ยวเราเอามาเกลี่ยกันอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ โอเค ฉีดมันลงไป ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ละเลงไป ละเลงลงไป อย่าไปงกนะครับ อ่ะ พอแล้วนะ โอเค แล้วก็ ปาด ประมาณนี้นะครับกับการเปลี่ยนซิลิโคนการ์ดจอบวกทำความสะอาดนะครับ มันจะยุ่งยากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมทำเองคนเดียวเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันจะเย็นขึ้นไหมโอเค ไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ อ่ะ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนซิลิโคนการ์ดจอ แล้วเราก็ลอง test ทรี ดี Mark อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือคะแนนเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรง temp กันว่ามันลงจริงไหมนะครับ อ่ะ ดูตรง temp นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ตอนแรกที่เรา test มันจะอยู่ประมาณ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ นี่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เจ็ดสิบหก นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เจ็ดสิบสอง มีให้เห็นบ้าง เจ็ดสิบห้า นะครับ เนี่ย เจ็ดสิบแปด นะครับ ไม่แตะแปดสิบแล้วนะครับ อ่ะ ก็ถ้าตีกลมๆนะ มันเย็นลงประมาณ สาม องศานะครับ ก็แสดงว่าเราเปลี่ยนสำเร็จแล้วนะครับ